สวัสดีค่ะ เลขเด่นดวงดีกับอาจารย์ศรีเมืองเอกนะ มาพบกันเช่นเคย วันที่ 16 กรกฎาคมเราจะมาดูว่าท่านไหนนั้นมีโชคกันบ้าง ดวงของท่านทั้ง 8 วันนะคะ ลูกเต๋าของแม่ผีเสื้อสมุทรค่ะ อุเยอาเยปะชดะ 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 ซื้อตัวไหนขอให้ปะขอให้โดนขอให้รวยทุกท่านนะคะ เราจะมาเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ ลูกเต๋าของแม่ผีเสื้อสมุทรวันอาทิตย์โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ วันอาทิตย์โชคเขาบอกว่าจะได้จากของชิ้นใหญ่ที่ซื้อเข้าบ้าน ส่วนมากอาจจะเป็นกระเป๋ารองเท้า เสื้อผ้าของใช้ในบ้าน มันจะมีตัวเลขอยู่ แล้วก็จะมีราคาชอบเลขไหนอะไรยังไงอาจจะสะดุดใจสะกิดใจให้คุณก็ได้ หรือใกล้วัดไปทำบุญวัดนั้นมีนางไม้นางตะเคียนก็ลองไปขอท่านดู และเจ้าที่บ้านให้โชคค่ะ เจ้าที่บ้านให้โชค เลขบ้านให้โชค หรือเลขเก่าที่ท่านตาม ท้ายเบอร์โทรศัพท์ของท่านที่ยังไม่ออก บางท่านมีเบอร์เดียว บางท่านมีหลายเบอร์ก็ลองพิจารณาดูนะคะ เลขนั้นมี 1 มี 2 มี 9 3 ตัวมา 1 ตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันจันทร์โชคนั้นจะได้จากเด็ก จากเด็กจากกุมาร เด็กหรือกุมารท่านเขียน0ถึง9ใส่กระบอกหรืออะไรภาชนะที่มันสวยงาม แล้วก็ให้เด็กหยิบ ถ้ามีกุมารก็ตัวคุณเองก็ได้หยิบ บอกว่าขอโชคให้แม่หน่อยประมาณนี้นะคะ และท้ายเบอร์โทรศัพท์ของท่าน ติดต่อเรื่องการเรื่องงานเบอร์นั้นที่คุยซ้ำๆบ่อยๆ และอายุคุณพ่อพศเกิดคุณพ่อ คุณพ่ออยู่ขอพรคุณพ่อ เลขใกล้ตัวคุณพ่อ หรือโทรศัพท์คุณพ่อก็ได้ ถ้าคุณพ่อเสียอายุฝาโรง หรือเจ้านายวันเกิดเจ้านายพอดี ก็อาจจะเป็นเลขอายุของเจ้านายก็ได้นะคะ เลขนั้นมี0มี1มี4 3ตัวมา1ตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ วันอังคาร โชคนั้นจะได้จากอายุคุณแม่พศเกิดคุณแม่ เลขใกล้ตัวคุณแม่ ไม่มีแม่ป้าก็ได้ แม่เลี้ยงก็ได้แม่น้าก็ได้ที่เราดูแลอยู่ และถ้าแม่เสียแล้วก็อายุฝาโรงของคุณแม่ และเลขที่ท่านไปทำบุญมาใหม่ๆ ยอดของบุญที่ท่านไปทำมา ก็ลองดูเลขที่บ้านเจ้าที่บ้านให้โชค เลขนั้นมี3มี5มี8 3 5 8 3ตัวมา1ตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันพุธกลางวัน โชคจะได้จากพระราหู พระราหูค้นทรัพย์ ไปขอพรพระราหูก็จะได้โชคจากตรงนั้น ขันน้ำมนต์เสี่ยงเซียมซีก็ได้เช่นกัน ท้ายบัตรประชาชนบัตร ATM และเลขที่บ้าน เลขที่บ้าน เจ้าที่บ้านให้โชค ท้ายบัตรที่คุณไปต่อบัตรเข้าทำงานเข้าออก เลขนั้นมี1มี1มี5มี2 3ตัวมา1ตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ วันพุธกลางคืน โชคนั้นจะได้จากเลขที่บ้าน เจ้าที่บ้านให้โชค ท่านไหว้เจ้าที่จุดธูปสั้นธูปยาว มันก็จะเป็นตัวเลขตัวโค้งตัวงอ ลองขอพรท่านเนาะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน และท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ถอยมาใหม่ เบอร์ใหม่อาจจะให้โชคท่านก็ได้ หรือเพื่อนโทรมาจากต่างถิ่นต่างแดน บอกมีหลายงวดแล้วก็มาถึงท่านก็อย่าลืมเลขตัวเอง แล้วท้ายเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนที่โทรหาคุณ เลขรถใหม่รถเก่าได้หมด บางท่านบอกไม่มีรถไม่มีรถก็รถแท็กซี่สองแถวรถทัวร์ตั๋วเครื่องบินไฟบินได้หมด ถ้าไปเจอรถเฉี่ยวรถชนต่อหน้าต่อตาก็ลองดูนะคะ เลขนั้นมี1มี6มี4 3ตัวมา1ตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี โชคจะได้จากไหนอย่างไร จากงานขาวดำค่ะ งานขาวดำที่ท่านไปสวดอภิธรรมศพ หรือไปเผาศพ อายุฝาโรงศาลารถลากศพได้หมด ถ้าคนตังเหนือก็เอาเลขที่บ้าน ยันรถลากศพเนาะมันก็แล้วแต่โชคค่ะ และเลขบ้านเลขเก่าที่ท่านเกิดนู่นที่แม่อยู่พ่ออยู่ก็ได้เช่นกัน เลขนั้นมี1มี3มี2 3ตัวมา1ตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันศุกร์โชคนั้นจะได้จากเลขที่บ้าน เลขที่บ้านให้โชค เจ้าที่บ้านให้โชค บัตรที่ท่านไปทำงานสแตมป์เข้าออกให้โชค เลขบ้านเลขรถท้ายเบอร์โทรศัพท์ได้หมดเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับบัตรที่ท่านไปทำงานเขาเรียกว่าเลขใกล้ตัว เลขนั้นมี8มี1มี0 3ตัวมา1ตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ วันเสาร์โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันเสาร์อายุคุณ อายุตัวคุณ อายุแฟนพศเกิด ท่านไหนไม่มีแฟน ใครก็ได้ที่ท่านรักที่ท่านดูแลอยู่ อายุพ่อพศเกิดพ่อ ถ้าคุณพ่อเสีย อายุฝาโรง ถ้าคุณพ่ออยู่เลขใกล้ตัวคุณพ่อ ถ้าซื้อโทรศัพท์ให้คุณพ่อก็ดูเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณพ่อคือเลขอะไร เลขบ้าน เลขรถ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ยังไม่ออก แต่เลขที่อาจารย์ศรีคำนวณก็คือ ที่อาจารย์ให้ใน YouTube มันเป็นหลักมันมีเด่นมีรอง ท่านก็ต้องรักอันไหน ท่านก็ชอบตัวใด ท่านก็ไปเอาตัวนั้น อาจารย์ลงใน YouTube ให้ทุกงวดคู่ดับคู่เด่นและดวงรายวัน ก็ขอบคุณมากที่ติดตามอาจารย์ศรีนะคะ เด่นบนนะคะ เด่น 9 เด่น 8 รอง 1 ดับ 6 ชนเด่นข้างบนนะคะ ข้างล่างเด่น 4 เด่น 5 รอง 6 ดับ 9 ชนเด่น เลขดับมีโอกาสมาแล้วก็ไม่มา ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามอาจารย์ศรีแชร์ให้เพื่อน แชร์ต่อๆกันไป และเข้ามาดูอาจารย์ไลฟ์สดในเพจ ขอบคุณที่เข้ามาดูดวงกับอาจารย์นะคะ 300 ถามได้ทุกเรื่อง 99 3 คำถาม 49 2 คำถาม ด้วยการโทรคุยอาจารย์จะไม่ชอบในการพิมพ์นะคะ โทรอย่างเดียวมันได้อรรถรสมันได้ถามกันตอบกัน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีรวยๆวันที่ 16 กรกฎาคมไปด้วยกันกับอาจารย์ศรีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ โชคดีค่ะ รักทุกท่านนะคะ